สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมบกอุ้มนะครับจาก AudioPhile VideoPhile นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน Tom Audio นะฮะชั้น 3 Fortune Town นะครับร้านนี้เป็นร้านเดิมนะครับของคุณต้อมคือตอนนี้คุณต้อม Tom Audio มี 2 ร้านแล้วมีร้านนี้แล้วก็ร้านใหม่ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมร้านใหม่ที่มีความน่าสนใจมากคือปกติเนี่ยคุณต้อมก็ขายเครื่องเสียงก็คือ ทุกๆอย่างนะครับแต่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้น เรื่องของเครื่องเสียงไฮเอ็นนะครับแล้วก็มือใหม่แล้วก็มือ 2 ความพิเศษในวันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะพาไปชมร้าน Tom Audio อีกร้านหนึ่งนะที่อยู่ใกล้ๆกันร้านนี้แยกขึ้นมาเพื่อที่จะขายเครื่องเสียงไฮเอ็นมือ 2 โดยเฉพาะนะครับ มีความน่าสนใจมากเพราะว่ามีแบรนด์เครื่องเสียงดังๆนะครับที่เป็นระดับไฮเอ็นนะครับก็เป็นเครื่องเสียงที่มีการเปลี่ยนผ่านออกมาแต่ว่าเปลี่ยนผ่านที่ เรียกว่า มี สภาพยังแบบสวยงามมากๆแล้วก็บางรุ่นก็เป็น rare item นะครับซึ่งเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวคุณต้อมจะพาไปชมร้านที่ 2 แต่ว่าก่อนที่จะไปชมร้าน Tom Audio ที่เปิดใหม่นะครับ พบกับสิ่งที่น่าสนใจจาก HD Hi-Fi แล้วก็เคฟก่อนครับ
เราก็จะเน้นเรื่องของการให้บริการที่ดี แล้วก็การความเอาใจใส่
ครับ
ของเราลูกค้าต้องการอะไรกลับมาที่นี่ได้หมดทุกอย่างแล้วก็ได้คุณภาพด้วยเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของการบริการนะครับของผมเองแล้วก็ทีมงานผมเนี่ยผมมั่นใจว่าเราให้เต็มที่เลย
ครับ ครับ ครับ
เราแทบจะเน้นทุกยี่ห้อเลยนะครับไม่มียี่ห้อไหนที่เราไม่เน้น เราเน้นตามที่ลูกค้าต้องการเอา product ของแต่ละแบรนด์
ครับ
มาโชว์ที่นี่ซึ่งลูกค้าเข้าถึงง่าย ไม่จำเป็นต้องไปที่ใดที่หนึ่ง เราก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นนะครับจากผู้นำเข้าหลาย ๆ ค่าย เรามีทีมงานที่พร้อมให้บริการ
สิ่งที่ดีที่สุดของรุ่นนั้นๆเสียงที่ดีที่สุดของรุ่นนั้นๆเป็นยังไง matching ได้เป็นยังไงมาที่
ใช่ครับใช่ครับ
HD Hi-Fi ตั้งแต่เริ่มต้นต่อยอดจนไปถึงแบบ High End ได้เลย
เราทำ full line ของ KEF หมดเลย ซึ่งมีทั้งตัว wireless Hi-Fi speaker กลุ่มลำโพง
อืม
passive ทุกรุ่นเลยนะ กลุ่ม custom installation รวมไปถึงรุ่น flagship ที่เป็นรุ่น Blade ด้วยคือเท่ากับว่าตอนนี้คือทาง
อย่างอ๋อ
VGAT เนี่ยเป็น exclusive distributor ในประเทศไทย
ครับ ใครสนใจเทคโนโลยีดีๆนะจากทาง KEF นะครับแล้วก็จาก VGAS นะครับก็ไปเยี่ยมชมกันที่โชว์รูมได้นะครับ
คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมกับคุณต้อมก็มาอยู่ที่ร้านใหม่ของคุณต้อมแล้ว
ครับผม
ร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่เรียกว่ารวบรวมเครื่องเสียง high-end นะครับระดับ high-end แต่ว่าเป็นมือสองทั้งร้านนะครับคือพูดง่ายๆว่าอภิมหา
ใช่ครับ
high-end อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
คุณผู้ชมสามารถมาดูที่ร้านของ Tom Audio อีกร้านหนึ่งได้นะครับแต่ว่า
ใช่ครับเป็นสาขาสองครับ
ในราคาที่แบบ ต้องมาคุยกันเนาะ
จะมาคุยกัน
ต้องมาคุยกันเพราะว่ามันแบบน่า
ครับ ครับ
เป็นเจ้าของจริงๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในฮะเพราะว่าดูข้างนอกนี่เรามันก็อลังการเอาง่ายดูข้างนอกคุณต้อมตัวนี้นี่คืออะไร
ครับ
Avantgarde อะไรครับ
Avantgarde ครับผมลำโพง
ครับ
Avantgarde ครับ
ตัวนั้นรุ่น
ตัวนี้ผมจำรุ่นไม่ได้ครับจำรุ่นไม่ได้แต่ตัวนี้รุ่นใหญ่สุด
ตัวใหญ่ รุ่นใหญ่สุดอ๋อ
ใหญ่สุดครับ
อันนี้ก็
แล้วมันจะมีข้างหนึ่งคือเอาเก็บไว้บ้านยังไม่ได้มาโชว์เพราะว่า
อ๋อเพราะมันใหญ่มาก
มันใหญ่มากแล้วต้องมี
ใช่ใช่
sub อีกแล้ว stack ขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับครับครับ
แต่ว่าถ้าสนใจจริงๆเนี่ยยกไปลอง
ยกลองลำบากครับมาฟังดีกว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่หมายถึงว่ามาฟังที่ร้านดู
ครับ มาฟังที่ร้านดีกว่าครับครับครับผม
โอเคนะฮะนะโอเคพาไปดูข้างในครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ได้ครับผมครับครับลองเข้าไปดูครับ
ครับ โอ้
ครับ
อันนี้
อันนี้เป็นตัว sub Wilson ครับ Thor Hammer
โอ้
ครับ Thor Hammer คู่พร้อมไอตัว controller เขาครับ crossover
อืม crossover ของเขาอ๋อ
ใช่ครับ
ต่อ Hammer
Thor Hammer ครับ
โอ้ย
ของ Wilson ครับ
โอเคของวิลสัน
ซึ่งขายแยกนะเพราะว่ามันมาพร้อมไอตัว
ครับ
Wilson Alexandria X2 Series 2 ครับแต่คู่นี้ขายแล้ว
อ๋อโอเคครับ คุณนี้ขายแล้วโอเค
ส่งพรุ่งนี้ ส่งพรุ่งนี้ครับส่งพรุ่งนี้ครับ
อ่าฮะแต่ว่าก็คือ sub ก็แยกขายนะ
แยกขายครับแยกขายครับแยกขาย
โอ้ เห็นแล้วนี่แบบ
ครับ
มัน
ครับม
อลังการจริงๆเนาะ
ี Jeff
เจฟโรรัน
Roland 925มี PhatLab SX 300มี
ครับผม ว้า
TAD มี Rockport ม
ครับ อืมี
Wilson Max 1อย่างเงี้ยครับมี
อ๋อ
Dan
มี
Momentum มี Esoteric มี
TAD
TAD
เอาพูดง่ายๆว่า
Top 10 อยู่เนี่ยแหละครับ
คือพวกนี้คือแบบ มหาอำนาจ <laughs> ของวงการเครื่องเสียง
คือ high-end สุดๆก็อยู่ที่นี่แหละครับอยู่ที่นี่ครับครับ
ใช่ อยู่ที่นี่นะฮะแล้ว พวกนี้เนี่ยคุณต้อมครับถามดูส่วนใหญ่เนี่ยทำไมถึงมันระดับ super high-end แล้วมันทำไมถึงกลายมาเป็นมือสองเพราะอะไรครับ
เพราะว่าหนึ่งลูกค้าเลิกเล่น
อ๋อ
สองลูกค้าเปลี่ยน รุ่นที่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นส่วนใหญ่นะ
อันนี้นี่ยังไม่ใหญ่กี่
ครับ มันมีใหญ่กว่านี้ก็มีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเจฟนี่คือใหญ่สุดแล้วแต่ว่า
<laughs> มันยังมีกว่านี้อีกใช่ไหมฮะอ๋อ ครับอืม
ลูกค้าที่มาลงตรงนี้ที่เราเอาเข้ามาเนี่ย
ครับ
คือลูกค้าเลิกเล่นเลยครับเลิกเล่นแล้วก็ไปเอามา
อืม ครับ อืม
ประมาณนี้ครับ
นะคุณผู้ชมครับ ย้อนกลับมานิดนึงก่อน
ครับ
คือวงการเครื่องเสียงของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีเขาเรียกอะไรล่ะ คำว่าจบ คำว่าตัวจบไม่มีในสารบบของคนเล่นเครื่องเสียง
เท่าที่ผมประสบการณ์ที่ผมขายเครื่องเสียงมานะ
บ้านเรา ใช่ใช่ครับ
ลูกค้าบอกจบทุกรายแต่ไม่มีจบครับพี่
เออจบทุกราย ใช่ใช่บอกว่าเอ้ยเนี่ย
ไม่มีจบครับผมกล้ารับประกันเลยไม่มีจบ
ไอ้ ต้อม เซตนี้จะเป็นตัวจบของพี่แล้วไม่มีเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอ่ะเราจึงได้เห็นเครื่องต่างๆเหล่านี้เพราะว่าถ้าเป็นนักเล่นเครื่องเสียงแบบผมเนี่ยทั่วๆไป
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ ครับ ครับ
ผมก็แบบว้าวแล้วอ่ะเออ
ใช่ครับ
มีสักชุดหนึ่งผมก็โอเคแล้วแต่
ใช่
คนที่เล่นแบบ super high-end เนี่ย
ครับ
คือเขาก็พยายามที่จะ
up ไปเรื่อยเปลี่ยนไปเรื่อย
สรรหาสิ่งที่ดีที่สุดไปเลยไปเรื่อยๆนั่นจึงเป็นที่มาของเขาเรียก
ใช่ครับ
ร้านนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับร้านนี้ครับครับ
เปิดมา ผมว่าน่าจะเป็น ร้านเครื่องเสียงมือสอง top top ในเมืองไทยอะเนาะที่มีเครื่องระดับ top top เนี่ยนะใช่ไหมฮะถ้า
อ่าไม่แน่ใจนะแต่ร้านอื่นอาจจะ
อ่า
top กับผมไม่ได้ที่เป็นมือสองนะแต่ว่าร้านผมก็คือหนึ่งในนั้นแหละครับหนึ่งในนั้นแหละครับครับ
เอาพอใช่ใช่ หลากหลาย ก็คือมันมีหลากหลายแบรนด์ด้วยนะครับโอเคเมื่อกี้ที่คุณต้อมยกตัวอย่างไปแล้วนี่คือซับวูเฟอร์
ใช่ใช่ใช่ครับ
Thor Hammer ของวิลสันเนาะ
ครับครับ
นะครับและอันนี้ก็แบบ TAD
TAD ครับ
อ่า
ครับอันนี้ก็เป็นมือสองเหมือนกัน
ตัว ตัวเป็น
เป็นตัวรองที่เป็นตัวรองจาก เขาเรียกวางหิ้งตัวท็อป
ตัวท็อปนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวรองแต่ตัวรองนี่ก็โอ้โห
ครับ ตัวรองครับอันนี้คือเล็กสุดของเขา
อันนี้คือตัวเล็กสุด
เล็กสุดของเขาครับผมครับอันนี้เล็กสุดของเขา
ใช่ไหมครับผม แล้วก็
อันนี้ก็ตัวรองท็อปใหญ่
ท็อปใหญ่
ท็อปใหญ่จะมีใหญ่สุด
ของ TAD ใช่ฮะ
ที่เราเคยขายไปนะ
ครับผม
มือสองก็มีหลุดมาแล้วครับ
เนี่ยหรืออย่างไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย
ครับตัวนี้ก็เป็นมือสองเหมือนกัน
ตัวนี้ก็หายากเนาะเราไม่ค่อยได้เจอ
ใช่ตัวนี้หายากตอนนี้ ลูกค้ามาต่อเยอะนะลูกค้ามาต่อเยอะแต่ว่าราคาด้วยราคาเนี่ย
ครับ อืมอืม
มันยังจบกันไม่ลง
ครับผม
ครับ
แต่
เสียงดีนะเสียงดีพร้อมขาตั้งเลย
แล้วจริงๆเนี่ยเครื่อง high-end มือสองพวกเนี้ย
ครับ ครับ
มันมีอย่างละคู่นะมันไม่ได้มีเยอะแยะบางทีมาก็ไปมาก็ไปใช่ไหมครับ
คือ ถึงบอกว่า
อืม
มือสองเนี่ย
ครับ
ช้าช้าคือหมด
หาอดใช่ใช่
ใช่แต่ว่าอาจจะหลุดมาพร้อมกันสองตัวร้านรุ่นตัวร้านนี้ตัวแต่ว่า
ครับ อืมอืมอืม
ดูสภาพว่าใครดีกว่ากัน
แล้ว
ครับ
ที่สำคัญเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจะว่ามูเตลูมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นแบบ
ไม่ใช่ครับ
มันเหมือนเป็นของของเราอ่ะ
ใช่
เราก็มาเจอโดยบังเอิญอะไรเงี้ยเอ้ยเราตามหามาตั้งนานแล้วไม่จะเอ้าที่ร้านคุณต้อมมี
ใช่ครับมี ใช่ ใช่
ก็เอาไปเลย <laughs> ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นนะบางทีเดินรอมาหลายปีเลยไม่มีแล้วบางทีบางตัวเนี่ยเราไม่ได้ลงเว็บขาย
อ่าอ่าอ่า ใช่ อ่าอ่าใช่ใช่
แล้วก็ มันตัวใหญ่แล้วก็โชว์อย่างเงี้ยลูกค้าเดินผ่านไปก็บางทีเฮ้ยตัวนี้อยากได้พอดีเลยครับก็มีครับก็มี
ครับอืมอืมอืม เอาเลย สอยเลย ใช่ไหมฮะ
ครับก็มีครับ
เอ๊ะอย่างพาสนี่มันเป็น
รุ่น XS 300ตัวท็อปสุด
อันนั้นก็คือ power supply
Power Supply บวกใช่ครับของตัวนี้ครับใช่ครับ
อ๋อของตัวนี้เหรอ โอ้โห
มันมีหมด4ชิ้นครับข้างละ 2
อ้ายอ๋อสิ โอ้ยใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
อันนี้ท็อปสุดแล้วครับของพาร์แลบ
ครับ ของพาร์แลบ
ไอ้เจฟนี่ก็4ชิ้นที่925ก็ท็อปสุดแล้วครับของเจฟใช่ใช่ใช่ท็อปสุดแล้ว
ก็ท็อปสุดเหมือนกัน และ และ Burmester นี่ก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีหลุดมาแล้วครับอันนี้ก็เป็นตัวกองไฟน่าจะเป็นท็อปสุดแล้วครับ
เออเออ โอ้ หายากมาก
หายากมากครับท็อปสุดแล้วครับ
Burmester ตัวนี้ก็หายากจริงๆ
ครับ ท็อปสุดแล้วครับ
นะครับผม แล้วก็
อันนี้ก็ลูกค้าจองไว้หมดแล้วครับ
ใช่และอันนี้
ครับจองไว้หมดแล้ว
Rockport เนาะ
Rockport ตัวนี้เป็นรุ่น แองก้า
อืม
ครับแองก้านี่มือสองเพิ่งเข้ามา
ครับ ครับผม
ครับ
แล้ววิลสันตัวนี้
ตัวนี้เป็นแม็กวันก็เพิ่งเข้ามาครับ
อ๋อ อ๋อแม็กวันอ๋อโอเคแม็กวัน
แม็กวันครับเพิ่งเข้ามาราคาไม่แรงครับพวกนี้ที่เห็นราคาไม่แรง
อ่าอ่า ครับ อืมอืมอืม
ครับลองโทรมาคุยกัน
ก็คือจริงๆเนี่ย
ครับ
แฟนแฟนลำโพงวิลสันนะเนาะคือ
ใช่
ผมพูดได้เลยวิลสันนะเล่นได้ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นเก่าจนถึงรุ่นปัจจุบันอ่ะเนาะ
ทุกรุ่นเลย ลูกค้าผมหลายคนนะที่เก็บเป็นซีรีส์เลยตั้งแต่วัด3ป๊อปปี้ 2 จนถึง
ครับ นะอ่าใช่ใช่ อ่าอ่าใช่ใช่
แกนสแลมก็มีอเล็กซานเดียก็มีตอนนี้รอ
อืม ครับ
XLF ก็มีครับรอแวมที่เป็นมือสองก็มีเขาเก็บเป็นคอลเลกชันเลยครับ
อ่าฮะใช่ ครับเพราะว่า เราจะได้เห็นพัฒนาการของวิลสันแต่ละ generation นะ
ใช่
ว่าดีไซน์ของเขามายังไงอะไรเงี้ย
ขนาด
จนมาถึงปัจจุบันนี้อะไรเงี้ย
ห้องนอนเล็กๆอ่ะยังเอาวิลสันตั้งแต่รุ่นเล็กๆอ่ะ
ครับ อ่าอ่าฮะ
ไปใส่เลยคือเขาอยากได้เป็นคอลเลกชันก็เฮ้ย
อืม ฮะ
เรามีวิลสันทุกรุ่นแต่ก็ชอบมากนะครับชอบวิลสันทุกรุ่นเลยครับครับ
ใช่ใช่ใช่ คือ มือสอง high-end เนี่ยมันแตกต่างจากมือสองแบบระดับ
ครับ
อ่าทั่วๆไปล่างๆอะเนาะเพราะว่า
คือ
คือ คือพวกเนี้ยมัน
ด้วยวัสดุมัน
ใช่
ด้วยอะไรมันด้วยเกรดมันด้วยอะไรหลายๆหลายๆอย่างครับ
คือจริง คือจริงๆด้วยการผลิตณยุคนั้นน่ะ
ครับ ใช่
ถือว่าเป็น top ณ
ใช่ถูกต้องครับ
ณณในแต่ละช่วงของปีนั้นน่ะใช่ไหมฮะแล้วก็พอมาถึงเวลาและเหมือนรถยนต์เนาะรถยนต์เยอรมันรถยนต์ดีๆอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับครับ
วัสดุที่เขาใช้มันสุดยอดหรือว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นมันสุดยอด
สุดยอดใช่
ถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าความคลาสสิกของเขาหรือว่าคุณภาพเสียงของเขาด้อยลงมันไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
มันยังมีความคลาสสิก ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
อยู่ในตัวอยู่เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่น่าสะสมและที่สำคัญคือคนที่เล่น
ครับ ใช่
high-end อ่ะมักจะทะนุถนอมของ
ครับ โอ้แน่นอนครับแน่นอนใช่ครับแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะ เพราะนั้นอ่ะเราของที่เรามาเห็นดูอยู่ในเนี้ยมันก็จะมีแบบสภาพที่แบบดีมากอะไรเงี้ย
ครับ คือส่วนใหญ่ผมเอาของเข้าร้านเนี่ย
ครับ
ผมจะคัดสินค้าของผมนะใครที่เป็นลูกค้าผมเนี่ยจะรู้เลย
อืม ครับ
บางตัวเนี่ยซื้อของอย่างผมไปอย่างเจฟเนี่ยซื้อผมไปอย่างเงี้ยผมรับประกันให้1
ฮะ
ปีเต็มมีที่ไหนได้มีที่ไหนบ้างอย่าง Esoteric เนี่ยซื้อมือสองผมไปเนี่ย
อืมอืม ครับ
ผมรับประกันสายพานกับหัวอ่านให้1 ปีอย่างเงี้ยบางตัวเล่นนานหน่อยก็รับประกัน
โอ้
หัวอ่านกับสายพานให้3 เดือน
อืมอืม
อยู่ที่อายุการใช้งานของลูกค้า
ครับ ครับ
ครับบางตัวที่ลูกค้าเล่นแค่3 ปีอย่างเงี้ยผมรับประกันต่อให้อีก1 ปีครับ
ไม่แล้วมันมีความจริงอยู่อย่างหนึ่งอะ
ครับ
ลูกค้าระดับ high-end
ครับ
ท่านเหล่านี้เนี่ย
ครับ
คือส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ ระดับท่านประธาน CEO อะไรเงี้ย
โอ้โหผู้ใหญ่ใจดีทั้งนั้นเลย
โอ โอกาสที่จะมาฟังเนี่ย
โอ้โห
น้อยเนาะท่านก็ไม่ได้ฟังแบบเราอย่างทุกวันทุกวันอะไรเงี้ย
น่าน้อย แล้วผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เข้ามาร้านผมเนี่ย
<laughs> ครับ อ่าฮะ
ก็คือส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อเพราะแบรนด์สินค้านะ
ครับครับ
ซื้อเพราะแบรนด์ที่ซื้อที่ตัวเราชอบตัวเราแล้วก็ราคาที่เราขายครับเริ่มซื้อตัวแรก
ชอบ ใช่ใช่ อืม
คือผู้ใหญ่เนี่ย เขาจะเอ็นดูเราไม่เอ็นดูเราเขาดูใจเรานะลองใจเรา
ครับ ค่ะ อ่าฮะ
ขอให้เขามาซื้อเราตัวแรกปุ๊บ
ครับ
มาซื้อเราตัวที่สอง
อืม
แล้วทีนี้ถ้าเขาไปรู้แล้วเนี่ยราคาที่เราขายเขาเนี่ย
ครับ อืม
เฮ้ยต้อมมันไม่ได้ฟันเขาเกินไปเอาแค่อยู่ได้เนี่ยเขาจะมาซื้อเราเรื่อยๆบางทีไม่ได้มานะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ต้อมช่วงนี้มีอะไรว่าราคาเนี้ยเฮ้ยเฮียอยากซื้อว่ะเฮ้ยผมอยากซื้อว่ะส่งมาหน่อยสภาพอย่างนี้
อ่า ยกอ่า ใช่ ใช่ อืม
คือไว้ใจกันเลยอย่างนั้นเลยครับ
ครับ แล้วก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
เครื่องระดับ high-end พวกเนี้ยเนี่ย
ครับ
ดีไซน์เนาะ
ครับใช่ครับ
วัสดุการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
มันเหมือนแบบไม่ คือ นิรันดร์อะ
ถู
<laughs> คือถ้าไม่ใช่เป็นวัสดุที่เสื่อมอย่างพวก
ก ครับ
capacitor พวกสายพานนี่มันจะต้องเสื่อมสลายนะแต่อย่างโครงสร้างอะไรเนี่ยแบบ
ครับ ใช่ โอ้โหพี่ดูอย่างแดนเนี่ยไหมฮะอย่างแดนเนี่ยเห็นไหมครับ
โหแบบ คือแบบปึกมากใช่ฮะ และดีไซน์มีเอกลักษณ์อะไรต่างๆคือพูดง่ายๆข้างนอกเนี่ยแทบจะไม่มีอะไร
อย่างวิว ใช่อย่าง Esoteric เนี่ยโอ้โหมัน
มีปัญหาถ้าไปโดนใช่ไหมฮะมัน
การออกแบบมันทุกอย่างแล้ววัสดุที่ใช้มันที่สุดแล้วครับที่สุดแล้ว
ใช่คือ ใช่ใช่แล้วก็ที่สำคัญถึงแม้มันจะเป็นวัสดุที่มีโอกาสที่จะเสื่อมสูญไปแต่เขาก็ใช้เกรดที่ดีที่สุดเพราะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ใช่ถูกต้องสูงที่สุดแล้วใช่
เกรดที่ดีสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุการใช้งานมันก็จะยาวนานใช่ไหมครับ
ยาวนานครับเหมือนวิลสันพวกเนี้ย
ใช่
ครับมันก็
แล้ว ว่า คือวัสดุแต่ละอย่างนี่คือผม
ใช่ material ตัวตู้ที่ใช้เนี่ยมันเขาใช้ของดีนะ
โห อเล็กซานเดีย X2 นี่แบบสุดๆแล้วอะนะ
ทุกอย่างเลย ครับใช่
สวยสวยเชียว
ครับอันนี้ก็ส่งพรุ่งนี้อันนี้ขายละส่งพรุ่งนี้ขายแล้วครับไปละ
แล้วก็ดีไซน์ อ๋อส่งตรงนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ อืม
ครับ
นะฮะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีชั้นวาง
ชั้นวางครับชั้นวางครับ
ใช่ชั้นวางอันนี้ก็ดีไซน์มาแบบนี้แล้วก็มี
ครับ ครับ ก็พวก อวังกาศครับครับเป็นมือสองทั้งหมดนะครับพวกนี้ครับ
Avantgarde ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ โอ้เห็นแล้วแล้วแบบ
ครับส่วนใหญ่เราจะเน้นมือสองเพราะว่า มือสองเนี่ยเราราคาของเรามันจะสูงสูงหน่อยแต่ว่า
อืม
ผมมั่นใจลูกค้าผมทุกเจ้าที่เข้ามานะ
อืมอืม
ซื้อไปแล้วมั่นใจได้
อีกอย่างหนึ่งอ่ะ พี่รู้เออไม่ใช่พี่เข้าใจเลยว่า
ครับ
สมัยที่เป็นมือหนึ่งอ่ะ
ครับ
ราคามันสูงมากเนาะ
เอางี้คือไม่ต้องอะไรนะสมัยมือหนึ่ง 100,000มือสองอยู่ประมาณ40,000 อย่างเงี้ย
เออ เออเออ อ่าอ่า ใช่ใช่เพราะฉะนั้น
ใครซื้อมือสอง40,000คุณเล่นไป2
ใช่
ปี 3 ปีมันลดแค่อีกนิดเดียวอ่ะครับ
ใช่ ใช่และที่สำคัญก็อย่างที่บอกว่า
ครับ
high-end พวกนี้เนี่ย
ครับ
คือ กาลเวลา
ถูกต้องครับ
มันไม่ได้มีผลอะไรต่ออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจะเป็นมือสองนะ
ครับ
ด้วยราคาที่มันลงมาเยอะอะ
ใช่
แต่สิ่งที่เราได้เนี่ย
ครับ
มันคุ้มค่ามากๆนะ
คุ้มค่ามากเพราะว่าพี่อย่าลืมนะอะไรที่เป็น
เออ
Two Channel เนี่ย
ครับ
High End ที่เป็น Two Channel นะไม่รวมที่เป็น
ครับอือฮึ
พวกดิจิตอลนะดิจิตอลนี่มันลงเร็ว
อ่าอ่าอ่า ครับอ่า
คุณซื้อมากี่ล้านก็ช่างมันจะลงแบบเกิน
ใช่ใช่ ปุ๊บอืม พอเทคโนโลยีมันจะเปลี่ยนเร็วอืม
Two Channel เลย ใช่แต่ว่าอะไรที่เป็น Two Channel เนี่ย
ครับ
มันลงมาแค่ไหนพี่มือสองมันจะลงไปอีกนิดเดียวแค่นั้นเอง
ใช่ เอาสมมุติเอาง่ายๆยกตัวอย่างนะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
มือหนึ่ง x x x บาทใช่ไหม
ใช่
แต่พอมือสอง x x x บาท
ครับ
แล้วพอจะเป็นมือสามมัน x x มันลดไปนิดเดียวเออใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
มันนิดเดียวครับใช่เพราะว่ามันลงแล้วมันลงแล้วครับครับ
เรียกขะคือมันไม่ได้ขาดทุนอะกำไรฟัง
กำไรฟัง
<laughs> กำไรฟังเลย
นักเล่นก็คือกำไรฟังพี่แต่บางตัวที่เขาหากันนะ
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม
บางตัวบางคนสู้นะคือหาแบบอย่างยี่ห้ออะไรนะไอ Sonus Faber เนี่ย
อ่าอ่า อ่าเอ็กซิมา
อ่า นั่นแหละ
อ่า
คือ
เท่าไหร่ก็เท่านั้น
ราคาเท่าไหร่เท่านั้นขอให้สภาพสวย
<laughs> ใช่ใช่
สู้นะบางทีราคาเนี่ยเมื่อก่อนไม่กี่แสนบาทเดี๋ยวนี้ราคาพุ่ง
อืมอืม ใช่ใช่ แพงแพงกว่าตอนมือหนึ่ง
ใช่แล้วเจ้าของ product ที่มีอยู่อ่ะตั้งโชว์คนไปขอซื้อยังไม่ขายเลย
อ่า ไม่ขายใช่ใช่นั่นน่ะ
มันเป็นอย่างนั้นครับมันเป็นอย่างนั้น
ใช่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือเรื่องราวของเสน่ห์ของมือสองนะครับแล้วที่สำคัญก็คือที่ร้านคุณต้อมเนี่ยครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
รวบรวมไว้มากมายนะครับใครเคยเห็นสมัยเป็นมือหนึ่งแล้วมันเป็นแบบดรีมของเราอาจจะ
ครับ ครับ
ณเวลานั้นนะงบอาจจะเอื้อมไม่ถึงแต่พอมันเป็นมือสองปุ๊บเนี่ย
ใช่ ครับ
มีโอกาส
มีโอกาสแล้วครับ
ที่จะเป็นไปได้แล้ว
เพราะราคามันลงมาค่อนข้างที่จะเยอะ
เราก็มาคุยกันใช่ไหมเราก็มาคุย
ครับ ต้องมาคุยกันที่ร้านเนี่ยครับ
ใช่ใช่
ครับที่ฟอร์จูนเนี่ยแหละครับ
คุณต้อมยังใช้เบอร์
เบอร์เดิมครับ
อะไรครับ
089 นะครับ 530 1431 นะครับ
อืม อืมอืม
โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยถ้าไม่หลับลึกรับตลอดครับรับตลอดครับ
ครับ <laughs> รับตลอดใช่ไหม นะฮะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือเรื่องของการรับประกันเนี่ย
ไม่ต้องห่วง
ก็ ไม่ห่วงใช่
คือเวลาซื้อขายลำโพงหรือแอมหรือเครื่องอะไรต่างๆนะผมจะบอกลูกค้าเสมอถามลูกค้าผมได้เลย
อืม ครับ อืมอืม อืม
คุณจ่ายเงินมัดจำตรงนี้หรือคุณจ่ายเงินจบแล้วปั๊บเนี่ย
ครับ อ่า
เข็นออกจากร้านผมลูกน้องผมเข็นออกจากร้านผมปั๊บปุ๊บนั่นคือหมดความรับผิดชอบผมแล้วปกติเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ต้อมไม่ใช่นะครับถามลูกค้าผมได้เลย
ครับ อ่า ใช่ใช่แต่ไม่ใช่ คือ
ยกไปถึงบ้านลูกค้าลูกน้องผมยกกระแทกปัก
อืม
ยกกลับมาเลยผมโอนเงินคืนให้เต็มเลย
รับผิดอ่า คือมันเหมือนเป็นภาระผูกพันที่จะต้องรับผิดชอบตลอดนะฮะ
ครับ ใช่คือผมไม่อยากผลักภาระไปให้กับลูกค้าถามลูกค้าผมทุกคนได้เลยว่าผมขายของไม่ว่าจะเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือหลักเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ใช่ใช่ อืม ครับ อืมอืม
รับประกันเหมือนกัน
ครับอืม
ไม่ใช่ว่าออกจากร้านเราไปแล้วเนี่ยลูกน้องไปส่งปุ๊บ
ครับ
กระแทกที่บ้านลูกค้าเฮ้ยไม่ใช่ของผมแล้วไม่ใช่
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
มันต้องดูแลให้จบว่าเสียงออกครบ
คือเขาได้ฟังอย่าง happy ใช่ไหม
แล้วหลังจากครบหมดทุกอย่างแล้วปุ๊บเนี่ยลูกน้องผมออกแล้วอันนั้นคือ
ใช่
เป็นหน้าที่การดูแลของผู้มีอุปการะกับ
ของ อ่าก็เป็นของลูกค้าแล้วเพราะอยู่ตรงนั้นแล้ว
คุณละ แต่เรื่องแอมผมขออย่างเดียว
ครับ
ผมรับประกันให้3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งเนี่ย
อืมอืม อืม
ไม่รับประกันสายลำโพงช็อตกันนะ
อ่าอ่าอ่าใช่
ส่วนใหญ่นักเล่นพี่เข้าใจใช่ไหม
ใช่ใช่ต่อแล้วบางที
ได้สายลำโพงใหม่ได้ลำโพงใหม่
ไม่ขันไม่แน่น เอามาลอง
set up กันอะไรกันลองกันสายลำโพงไม่แน่นแตะกันช็อตไม่รับประกันนะครับ
ใช่ ใช่ เพราะอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมครับเพราะว่า
ครับ
เครื่อง high-end อ่ะไอ้พวกขั้วต่อสายลำโพงเนี่ย
ครับ ครับ
นะมันใหญ่เนาะ
มันใหญ่
แล้วก็สายลำเนี่ยสายลำโพงอย่างที่เห็นเนี่ย
สายลำโพงอย่างเงี้ยใหญ่ใหญ่ใช่
มันก็ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขันไม่แน่นหรือต่างๆเนี่ยโอ้ใช่
แล้วมันหนักด้วยแล้วขั้วมันก็หนักถ้าไขไม่แน่นเนี่ยมันมีโอกาสที่บวกหรือลบเนี่ยหลุดมาเส้นนึงมาแตะกันเนี่ย
ใช่ เครื่องอ่า ใช่ใช่
แอมไปเลยครับอันนั้นคือไม่รับประกัน
ครับ อืมอืม
แต่ถ้าเกิดใช้งานไปมันเสียงมีฟกฟกฟกแฟกแฟกอันนั้นรับประกันคือ
อ่า
capacitor IC อะไรเงี้ย
ที่เกิดปัญหาจากตัวของเขาเองใช่ไหมครับ
หลักพันหลักพันหลักร้อยอะไรเงี้ยเรารับประกันให้ตามนั้นเลยอายุการใช้งาน
ก็ ใช่ อืม
ตามที่เราตกลงกันในใบซื้อขายเนี่ยผมจะมีบอกเลยว่า
ครับ ค่ะ
รับประกันกี่เดือน
อืม
วงเล็บไม่รับประกันสายลำโพงแตะกัน
อ่า
เครื่อง Esoteric เนี่ย
ครับ
อายุการใช้งานเมื่อลูกค้าใช้มา 3ปีผมรับประกันต่อให้อีก1ปี
อืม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  ครับ
สายพานกับหัวอ่านนะ
ฮะ
แต่เกิดลูกค้าใช้มา 5-6 ปี 10 ปีผมรับประกันหัวอ่านกับสายพานให้อีก3เดือน
อืม
ซ่อมเข้าศูนย์ได้เลยเพราะของผมทุกตัวเป็นของศูนย์หมด
ใช่ใช่นะครับ
ครับผมรับประกันอย่างนี้เลยครับ
ครับคุณต้อมครับแล้วเนี่ยนอกจากเครื่องเสียงแล้วเห็นมีเก้าอี้
ครับ
เก้าอี้นี่ขายไหม
เก้าอี้นี่แพงครับเก้าอี้นี่ไม่ขายครับอันนี้เก้าอี้นี่ตัวละบอกราคาได้นะเก้าอี้นี่ตัวละ
<laughs> เอาไม่ขายเก้าอี้โชว์ เออเออ
5-6 หมื่น <laughs> ของแท้ครับ
อันนี้ของแท้นะครับ ของเป็นของดีไซเนอร์ของแท้เอาไว้ให้ลูกค้านั่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เอาไว้ให้ลูกค้านั่ง อันนี้ของแท้อันนี้บอกราคาได้อันนี้ไม่ได้ขาย
เราขายของ high-end เพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าอี้เราก็ต้อง
ใช่
high-end ด้วย
รูปภาพก็ไม่ได้ขายนะครับรูปภาพก็ไม่ได้ขายเอามาโชว์ครับ
ใช่ไหมฮะเอามาโชว์ด้วย นะครับผม
ครับแล้วผมบอกทุกอย่างก็คือของผมทุกอย่างที่ผมเปิดร้านทุกร้านเนี่ย
นะฮะ อ่า ครับอืม
สองร้านเนี่ย
อืม
ผมทำถูกต้องหมด
ครับ
เสียภาษีถูกต้อง
อืม
เสียภาษีป้ายถูกต้อง
ครับ
มีทะเบียนการค้ามีไปขออนุญาตค้าของเก่าที่กรมการปกครองถูกต้องทำถูกต้องหมดเสียภาษีรุ่งเรืองก็ทำถูกต้องหมด
อืม ครับ เพราะฉะนั้นนะลูกค้าที่มาซื้อสบายใจได้
ครับ สบายใจได้ครับแล้วมีบิลชัดเจน
ไม่อืม ครับผม
มีบิลชัดเจนครับไม่ต้องห่วงนะมีบิลชัดเจนแล้วผมพูดคำไหน
อืม ฮะ
ผมรักษาคำพูดผมไม่มีการบ่ายเบี่ยง
ครับ อืมครับ
ครับ ลองถามลูกค้าผมได้ไม่มีการบ่ายเบี่ยงครับ
ได้ เราทำอะไรตรงไปตรงมานะครับ
ครับ คือผมยังอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะว่า
ใช่
ถ้าเราทำแล้วมันไม่ซื่อสัตย์กับอาชีพเราเนี่ย
ครับผม
เราอยู่ไม่ได้แล้วผู้ใหญ่อะครับพี่อุ้มก็รู้อยู่
ใช่
เขามองเราอะเด็กเวลาผู้ใหญ่มองเด็กอะเขารู้แล้วว่าไอ้เด็กคนนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ แล้วคนแล้ว
ครับผม
ผู้ใหญ่ที่จะซื้อของล่ะพวกเนี้ยก็โหเป็นแต่ละท่านนะ
ครับ เขาผ่านมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วก็
<laughs> ใช่ใช่
ด้วยนั่นเขานะด้วยตำแหน่งเขาเนี่ย
ครับอืมอืม
ระดับแบบเนี้ย
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าคนที่มาซื้อผม ไม่มีตำแหน่งไม่มีนะ
อืม
ก็ไม่เป็นอะไรก็มีพ่อค้าก็มีเป็นวัยรุ่นก็มีเป็นอะไรก็มีครับ
ใช่ เรา โอเพนให้อยู่แล้วสำหรับทุกทุกทุกคนที่รักเครื่องเสียงใช่ไหม
ใช่ใช่ คือเราดูแลตั้งแต่หลักร้อยถึงห
ครับ
ลักนู่นเลยสูงๆเลยครับครับ
ถูกต้อง นะครับผมนะคุณผู้ชมอืม
แต่ผมอะ ผมฝากพี่อุ้มนิดนึงคือลูกค้าผมอาจบางทีมาเจอผมอาจจะพูดจาแม่งเฮ้ยไอ้ต้อมมันพูดห้วนๆหรืออะไรเงี้ย
ครับอ่า <laughs> อ่า
คือพี่อุ้มก็รู้จากผมมานานผมพูดอย่างนี้แล้วลูกค้าเวลาได้สัมผัสกันเอ้ย
ครับ เออเออ
ครั้งแรกอะเฮ้ยทำไมมันพูดจาแบบ
อ่า
ไม่ค่อยนะแต่ว่าผมจริงใจนะมีอะไรจริงใจคือ
ก็คือเราจริงใจใช่ใช่ ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาใช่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 ผมเป็นคนพูดอย่างแบบนี้
ใช่ครับผม ใช่ครับผมนะ
ครับไม่ใช่ว่าไอ้ที่พูดจาแม่งมันอะไรนะพูดแบบหยาบๆเลยห้วนไม่พูดจาแบบห้วนไม่ใช่ครับคืออย่างนั้นเลย
ห้วนๆอ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ ได้
ครับถ้าจะเอาหวานๆแล้วแบบข้างในช้ำอ่ะ
ได้ <laughs>
งั้นคุณไปร้านอื่นแต่ผมพูดอย่างนี้แต่ของผมเนี่ยคุณสามารถดูได้แล้วผมกล้ารับประกันสินค้าผม
อืม ชัด ครับ
ถ้ามีปัญหาคุณส่งศูนย์ได้เลย
อืม
ส่งศูนย์ได้เลยครับผมกล้ารับประกันของผมครับ
ใช่ครับผม ได้ครับนะครับคุณผู้ชมครับนะ ภูมิใจนำเสนอนะครับก็คือผมก็ไลฟ์กับคุณต้อมมาหลายรอบแล้วนะครับ <laughs> ครับนะ
โอ้โหเยอะมาก
ร้านนั้นมันแบบโอ้มันก็เล็กๆเนาะโอ้คราวนี้แบบ
ตั้งแต่ผมเริ่มนะครับพี่อุ้มนี่ตั้งแต่ผมเริ่มนะเริ่มที่
เออใช่ใช่ เออฮะ ครับ
จะขึ้น
อืม
ครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้
ครับ
มี2ล้านละนะครั่
ใช
บนี่คือต้องขอบคุณจริงๆนะขอบคุณ
<laughs>
ทีมงานของ
ครับ
Audiophile วัดไฮไฟ
ครับยินดีครับ
นะที่ขออ้างอิงนิดนึงแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ
ครับได้ด้วย
ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยแล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ช่วยผมนะ
ผู้ใหญ่ใจดี ใช่ใช่อ๋อฮะ ครับ อืม
ช่วยผมทุกท่านแล้วก็บางทีผมอาจจะทำอะไรที่แบบไม่ดีอ่ะผมขอโทษกราบขอโทษนะตรงนี้นะครับแต่ว่าผมไม่มีเจตนาผมเป็นคนพูดจาแบบนี้
ฮะ ครับผม ครับ ครับ
ครับแต่จริงใจนะครับต้องขอโทษตรงนี้ด้วย
นะ ครับผมนะฮะ
นะครับผมครับ
คุณผู้ชมครับนะครับถ้าต้องการเครื่องเสียงระดับ High End นะครับที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆอย่างที่บอกว่าพอเป็นมือสองระดับ High End เนี่ยราคามันจะลงมาโอ้ยน่าเป็น
ครับ ครับครับ ครับ จับต้องได้เลยครับจับต้องได้เลยครับ
เจ้าของน่าเป็นเจ้าของจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อมออดิโอนะครับเบอร์โทรอีกทีนึงเบอร์โทร
ถ้า เบอร์โทรนะครับ 089-530-1431 นะครับ
ครับ ครับ
โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงถ้าไม่หลับลึกนะพี่ <laughs> รับตลอด
<laughs> รับตลอดแน่นอน
รับตลอดครับ
นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับที่ต้อมออดิโอครับผม
ครับ ครับผม ครับผม ครับผมพี่อุ้มขอบคุณมากนะพี่อุ้มคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อุ้มครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณคร บสวัสดีครับ ครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับว้าวไหมครับกับร้านต้อมออดิโอแห่งใหม่นะฮะก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับผมเข้าไปเห็นเลยแบบโหผมยังแบบว้าวจริงๆนะฮะแบรนด์เครื่องเสียงระดับ high-end สุดขอบนะครับที่มีขายในเมืองไทยเนี่ยมารวมอยู่กันที่นี่นะครับเป็น high-end มือสองนะครับ ใครอ่ะที่เคยมีเรียกว่าเป็น มี dream มีความฝันกับเครื่องต่างๆเหล่านี้นะครับสมัยที่ออกมือหนึ่งเนี่ยราคาสูงมากนะครับแต่ว่าณตอนนี้ที่ร้านต้อมออดิโอนะครับเครื่อง high-end เหล่านี้ครับเป็นเรียกว่าราคาลงมาในระดับมิตรภาพนะครับที่สำคัญนะครับสภาพของแต่ละตัวแต่ละรุ่นเนี่ย ยังแบบดูแบบเนียบๆใหม่ๆทั้งนั้นนะฮะ very good บวกๆหรือว่า near mint เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Dan D'Agostino นะครับ TAD Avantgarde Pass Lab Wilson Audio Burmester นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจเครื่องเสียง High End นะครับมือ 2 แวะมาได้ที่ร้านต้อมออดิโอนะฮะชั้น 3 Fortune Town นะครับรับรองว่าอาจจะเจอเนื้อคู่หรือว่าอาจจะเจอเครื่องที่ 1 เป็น rare item 2 เป็นเครื่องที่เราหมายตาไว้ตั้งนานแล้วนะครับวันนั้นอาจจะงบประมาณยังไม่พอแต่วันนี้มีงบแล้วพอที่จะเอื้อมถึงก็แวะเวียนมาคุยกับคุณต้อมได้นะฮะและอย่างที่คุณต้อมบอกว่า ตัวคุณต้อมเองอ่ะเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาจริงใจนะครับรับผิดชอบทุกๆอย่างนะครับถ้า เอาง่ายๆว่าส่งถึงบ้านนะครับเสียงออกเมื่อไหร่นั่นแหละคุณต้อมถึงจะวางใจนะนอกจากนั้นเรื่องการรับประกันต่างๆก็มีมาให้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้นี่ผมการันตีได้ว่า คุณต้อมนะครับเชื่อถือได้แน่นอนนะครับก็น่าจะทำให้คุณผู้ชมนะครับมี แหล่งนะครับมาช็อปใหม่ๆได้นะครับบางทีเดินเดินดูอื่นๆที่น่าสนใจมาแวะนี่อาจจะเจอสิ่งที่เราค้นหาอยู่ได้นะครับฝากไว้ด้วยครับร้านต้อมออดิโอนะครับชั้น 3 Fortune Town อยู่ใกล้ๆกับร้านเดิมนะครับ ที่ทางสะดวกสบายโล่งมากนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ Facebook AudioPhile VideoPhile Facebook BAV High End Show แล้วก็ YouTube Channel AudioPhile VideoPhile Channel วันนี้นะครับเราไลฟ์ที่ Fortune พรุ่งนี้นะครับเราจะไปที่ HD Hi-Fi กันนะครับ ก็มาอัปเดตตัว Product ใหม่ๆ ประจำเดือนตุลาคมของ HD Hi-Fi ว่ามีอะไรที่น่าสนใจมาก แล้วก็วันศุกร์เป็น live stream นะครับ ใครสนใจเรื่องราวของ Balancer นะฮะของคุณวัชระสละแก้ว Absolute Audio Lab นะว่า Balancer คืออะไรนะครับ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมีผลส่งผลอย่างไรต่อ system ของคุณนะครับ แล้วก็จำเป็นหรือไม่ที่จะต้องใช้หรือไม่ใช้นะครับวันศุกร์นี้ ผมจะซักถามคุณวัชระอย่างละเอียดนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ